ไปดูนาดูนา พาพัชนีมาดูนา พาสาครมาดูนา พาสาครมาดูนาสุนทร โอ้ นาสุนทรข้าวงามดี นาสาครไม่มีนาทำอ้อย นาพัชนีก็ยิ่งไม่มี โอ้มีอยู่เหมือนกันหญ้าท่วมหมดแล้ว
โอ้ยโอ้ย
เออ
ที่ว่าเขามาเหตุการณ์
เออ โอ้นี่นี่ ลำห้วยยังไหว ลำห้วยยังไหว
ของตะท้อนเนี่ย
ว้า
ให้
เออเนี่ย ฟังนี่ของตาแดงนี่ โอ้เลยทางน้าบ่ล่ะ จะค่อยเป็นของลุงทอน โอ้ยวันนี้พา สองสาวพี่น้อง สาครกับพัชนี มาดูนาสุนทร ส่วน นิพาพร อ่าลงเกี่ยวข้าวให้งัวเกี่ยวหญ้าให้งัวแล้ว โอ้ พาสองสาวมาดูนา อ้าว
นี่เข้าตรงนี้
เอาตัวนี้เข้าตัวนี้เข้าตัวนี้นี่แหละ นาสุนทรถึงแล้ว โน่นทายาท เด็กชายพงษ์พัฒน์ ถึงแล้ว แน่นอนแท้วะ